สถานที่ที่เราจะพามาในวันนี้ก็คือ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา หรือมีชื่อเต็มว่า มัสยิดกลางดีนุลอิสลาม เป็นศาสนสถานที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม มีสระน้ำด้านหน้ากว่า 200 เมตร ทำให้มัสยิดแห่งนี้ดูละม้ายคล้ายคลึงกับทัชมาฮาลที่ประเทศอินเดีย มัสยิดแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2534 และเสร็จในปี 2544 โดยนายอาซิด พิทักษ์คุมพล ประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาในขณะนั้น เมื่อมาถึงที่นี่ก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของสถาปัตยกรรมแบบอิสลาม ซึ่งบอกได้ว่ารับรู้ถึงแรงศรัทธาของชาวมุสลิมที่มีต่อพระองค์ศาสดาจริงๆ ในทุกๆส่วนของมัสยิดนั้นถูกออกแบบและตกแต่งด้วยความปราณีต ละเอียดอ่อนช้อย ทางเดินถูกปูด้วยหินอ่อนทุกตารางนิ้ว พื้นที่ภายในมัสยิดก็กว้างขวาง เปิดโล่งพร้อมรับผู้มีจิตศรัทธาทุกศาสนา สำหรับตัวมัสยิดเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน เป็นสถาปัตยกรรมแบบประยุกต์ไทยจีน ก่อสร้างโดยช่างที่ถูกเกณฑ์ไปสร้างวัดมัชฌินาวาสหรือวัดกลาง ซึ่งใกล้ๆกัน แม้จะมีสัณฐานคล้ายอุโบสถของวัดในพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ได้ขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามแต่อย่างใด